แน่นอนนะคะสำหรับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเนี่ยเขตพื้นที่ให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเนื่องจากจะเป็นการสร้างโอกาสและความเสมอภาคให้กับผู้เรียนสร้างทางด้านความปลอดภัยแล้วก็ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพ
ระบบ OBEC Care นะครับสามารถบันทึกข้อมูลในทุกมิติ และก็ส่งต่อมายังสำนักงานเขตให้รับทราบข้อมูลในรูปแบบของ Real Time เราก็สามารถที่จะช่วยโรงเรียนหรือคุณครูแก้ไขปัญหาหรือปิดจ็อบนั้นได้
ระบบนี้ค่ะจะทำให้เขตมีข้อมูลสารสนเทศในการกำหนดนโยบายการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของเขต และโรงเรียนก็นำไปใช้ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ก็จะสามารถช่วยในการแก้ไขก่อนที่นักเรียนจะหลุดออกจากระบบ
เราสามารถเก็บสถิตินะครับในแต่ละปีการศึกษาของเด็ก เราสามารถดูได้เลยว่าเขามีความต้องการที่เราจะไปเติมเต็มให้เขาตรงไหน เด็กบางคนอาจจะขาดแคลนในเรื่องของทุนการศึกษา ครอบครัวมีปัญหาพื้นเพอย่างไร เราสามารถเติมเต็มให้เขาได้ครับ สามารถจะช่วยเหลือให้เขาจนสำเร็จการศึกษาครับผม
ส่วนใหญ่เราก็ใช้ระบบการค้นหาแล้วก็เพื่อที่จะมาดูว่าเด็ก อยู่ในกลุ่มอะไรกลุ่มเสี่ยงกลุ่มอะไรต่างๆซึ่งมันขึ้นเป็นสีใช่ไหมอย่างที่เราเห็นอยู่ในระบบเนี่ย ระบบตัวนี้มันจะทำให้เราแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีช่วยแบ่งเบาภาระครูได้เยอะในเรื่องนี้
จากเดิมเนี่ยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเนี่ยครูต้องเตรียมทั้งกระดาษเอกสารเยอะแยะมากมาย เวลาเราจะส่งต่อเนี่ยข้อมูลอ่ะโอ้โหพอส่งกันต่อต่อเป็นทอดๆไปนะครับ ทีนี้พอมีระบบ OBEC Care เข้ามาช่วยเนี่ยนะครับ ครูไม่ต้องมานั่งเช็คใส่กระดาษและทำในมือถือได้ iPad ก็ได้ทำลงในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ได้ แล้วก็การส่งต่อข้อมูลของครูที่ปรึกษาแต่ละชั้นก็สะดวก
ที่ใช้นะคะจะมี สาม เมนูอะค่ะ ก็จะใช้ในส่วนของคัดกรองนักเรียนยากจนค่ะ ใช้ในการเยี่ยมบ้านนักเรียนในแต่ละปีการศึกษาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ตัวที่เป็นเวลาเรียนค่ะ แล้วก็น้ำหนักส่วนสูงนะคะ จะใช้ในเรื่องดูพัฒนาการของนักเรียนค่ะ แล้วก็เมนูที่ สาม ดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดูว่าเด็กมีความเสี่ยงในด้านไหนไหม เราจะได้ข้อมูลที่สมบูรณ์มากขึ้นค่ะ
คือถ้าทุกโรงเรียนนะคะได้ใช้ระบบนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยคุณครูทุกท่านได้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเดิมเนี่ยใช้เอกสารมันไม่มีความสะดวก แต่พอมันมาเข้าในข้อมูลตรงนี้เราสามารถเรียกดูข้อมูลได้ตลอดเวลา แล้วก็เราเอาข้อมูลตรงนี้มาใช้ในการแก้ปัญหาของนักเรียน ในการช่วยเหลือนักเรียนได้ทันนะคะ